เก็บบรรยากาศ
เลี้ยวอีกรอบก็ถึงรามตอนนี้ยังไม่เลี้ยวนะ2.4 กิโลตรงก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงถึงราม
เก็บบรรยากาศกทมไปรามคำแหงนะคะ สงสัยจะมาสอบกันแล้วมั้งนะ
ซ้ายไหมหรือตรง
ตรง 1.6 กิโล
ไม่ได้ชิดซ้ายไปรามนะ กรุงเทพไปนู้นเนี่ย
ตรง 1.6 กิโลก่อนตอนนี้
จำได้ว่ามันอ้อมไปวิ่งเป็นทางเดียวกันน่ะเนาะ ใช่ป่ะไม่รู้ ทางไปราม อ้อมรามเดิม
ตรงอีก1 กิโลแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรง1 กิโล
ทางรถไฟ วันนี้เราวิ่งมาไม่เห็นเครื่องบินเลย
เช้าเครื่องบินขึ้นมา
ไม่เห็นเครื่องบินสักลำเลย แต่เราเห็นรถไฟแทน คลิปนี้ก็จะเอาไปถึงรามคำแหงเลยนะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงมาถึงรามเลยตรงอีกประมาณ3 กิโล
พวกนี้เป็นบ้านคนทั่วไปนะ
บ้านเหมือนกับบ้านแบบ คนทำงานทั่วไปนะ
เนี่ยซ้ายเนี่ย
ซ้ายไหนนะมันขวานะ ออกมานี่ซ้ายนี่
ชี้ไปนี้นี่คือขวานะ
ซ้ายนี่ซ้ายนี่ซ้ายตามรถเก๋งคันนี้
มันนี่ละซ้าย
ทางนี้เราก็วิ่งมาแล้ว
แล้วก็เลี้ยว
กี่โมงแล้วป่านนี้
ตอนนี้ 7 โมงตรง
7 โมง
มันเปิดยังวะ
ห้องน้ำเหรอ ก็ไปนั่นแหละที่ไอ้แม่บ้านเปิดแล้วแหละ
แม่บ้าน
ตอนนี้แม่บ้านก็เปิดแล้ว
แม่บ้านเปิดแล้ว
แต่ถ้าโซนอื่นยังไม่เปิด
เราก็ไปโซนแม่บ้านนะ
โอ้ ส่วนแม่บ้านก็นั่นแหละใกล้ๆกับไอ้ตัวนั้นแหละไอ้มหอสมุดอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วตรงอย่างเดียว
โอ้
ดูกรุงเทพก่อน
ใกล้ถึงที่พักเรานี่
ก็เนี่ยถึงที่พักก่อน
เนี่ยที่พักเรานี่
ที่พักเก่านะไม่ได้ที่พักใหม่
นั่นในที่พักเก่าเรานี่ตรงนี้เองอ่ะ
เอาที่พักใหม่ไปไกล ใกล้รามหน่อย
ใช่ใกล้เลย
อยู่บริเวณนี้หรอกที่พักเก่าแล้ว
อยู่ อันนี้ที่พักเก่า
เฮ้ยตายละไอ้รถคันนี้พัง
ที่พักเก่าซอยนี้
ที่พักเก่า แถวนี้แหละ
ซอยนี้52เนี่ย
เนี่ยที่พักเก่า
เซเว่นป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่แม่กินร้านนู่นอยู่นู่น
อยู่ตรงซอยเซเว่นนี่แหละเนี่ยร้านเนี่ย
เนี่ยซอยนี้
ตอนนี้ตรงอีก3 กิโลถึงเลย
ซอยนี้ที่เราพัก
ไม่ต้องนำรถ GPS
แล้วที่พักใหม่นี่มันอยู่ติดกันเลยหลังรามเนี่ย
อันนี้ที่พัก
อยู่หลังบริหารธุรกิจ
อันนี้ซอยที่พักเก่านะคะ
แต่ต้องเลยไป 100 เมตร ตอนนี้ป้าตรงอย่างเดียว
ซอยเล็กๆซอยที่พักเก่าแต่เราก็จะไปพักด้านหน้าแต่
ตอนนี้ ไปถึง รามแล้วแค่ตรง
ใกล้ราม
ทีเดียวเลยครับ
พี่ติด
รถติด
กินแถวแม่บ้านก่อนก็ได้ นี่ใจกลางกรุงเทพเลยเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะเดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่ค่ะสวัสดีนะคะ